ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Talk Story ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่ในเรื่องราวของค้างคาวแวมไพร์และทำไมมันถึงถูกเรียกว่าค้างคาวแวมไพร์ซึ่งเรื่องราวของมันจะน่าตื่นเต้น หรือน่ากลัวอะไรที่มนุษย์อย่างเราๆควรรู้เอาไว้ มาดูไปพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ค้างคาวแวมไพร์เป็นค้างคาวกลุ่มหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้และอเมริกากลาง มีพฤติกรรมชอบดูดเลือดสัตว์ชนิดอื่นๆเป็นอาหาร และมันยังสามารถดูดเลือดมนุษย์ได้อีกด้วย และจากพฤติกรรมของมันทำให้มันได้ชื่อว่าเป็นค้างคาวแวมไพร์หรือค้างคาวดูดเลือดนั่นเองครับ และค้างคาวชนิดนี้ยังเป็นค้างคาวที่ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบหก ล้านปีก่อน และยังสามารถดำรงเผ่าพันธุ์มาถึงปัจจุบันนี้ได้ เรียกได้ว่าเป็นทวดของทวดของทวดเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเจ้าค้างคาวแวมไพร์นี้นะครับ มันยังมีความสัมพันธ์กับค้างคาวกินแมลง ที่มีพฤติกรรมชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ในป่าดิบ และออกหากินในเวลากลางคืน โดยจะกินแต่เพียงเลือดของสัตว์เลือดอุ่นขนาดใหญ่กว่าเป็นอาหารเท่านั้น โดยมันมีฟันแหลมคมซี่หน้าคู่หนึ่งที่มีไว้กัดแล้วก็ใช้ลิ้นยื่นออกมาเพื่อดูดเลือด ฟังดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากแวมไพร์ในหนังเลยนะครับเนี่ย และมันยังมีสายตาที่เอาไว้ล่าเหยื่อที่ดีเอามากๆ โดยสายตาของมันจะมองเห็นเป็นภาพอินฟราเรดจากความร้อนของอุณหภูมิในร่างกายของเหยื่อทำให้มองเห็นในเวลากลางคืนได้ดีเอามากๆเลยครับ ไม่ว่าจะมืดแค่ไหน แต่ถ้าเหยื่อของมันเป็นสัตว์เลือดอุ่น มันก็สามารถมองเห็นเหยื่อนั้นได้อย่างชัดเจน แต่ไม่ใช่ว่ามันจะพุ่งเข้าไปกัดเหยื่อโดยตรงเลยนะครับ เพราะเหยื่อของมันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่กว่า ถ้ามันพุ่งเข้าไปอาจทำให้มันโดนทำร้ายก่อนที่จะดูดเลือดได้ครับ โดยมันจะเข้าไปดูดเลือดขณะเหยื่อนั้นนอนหลับอยู่ และมันยังสามารถนำเอาเลือดที่ดูดกินนั้นกลับมาฝากค้างคาวตัวอื่นๆในครอบครัวและฝูงของมันได้อีกด้วย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลยจริงๆนะครับเนี่ย ซึ่งถ้าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ หรือมีใครที่ต้องการเข้าป่าลึกก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่แน่ในขณะที่ทุกคนนอนหลับอยู่ มันอาจจะย่องเข้าไปกัดแล้วก็ดูดกินเลือดของทุกคนก็ได้นะครับ เพราะค้างคาวแวมไพร์นี้มันยังเป็นพาหะนำโรคกลัวน้ำหรือโรคพิษสุนัขบ้าที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตได้ด้วย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากในตอนที่มันดูดเลือดเรา แต่ถ้าค้างคาวตัวนั้นมีเชื้อหรือพาหะนำโรคอยู่ด้วย แล้วมันมากัดเรา นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีและแย่เอามากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของค้างคาวแวมไพร์นี้ ทุกคนรู้สึกยังไงกับสัตว์ชนิดนี้ หรือเรื่องราวนี้บอกเล่าความรู้สึกของทุกคนผ่านคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้ หรือเรื่องราวอะไรแบบนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็กดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ